Welcome to Banok Floating Markets. Uh, welcome all tourists and foreigners alike. Uh, bring your friends and family for a fun-filled day. Welcome to ตลาดน้ำ บานก บานก Lopburi, Thailand. สวัสดีค่ะ ตลาดน้ำ บานก บานก ยินดีที่ด้วยรับ
好，欢迎来到水上市场。สวัสดีค่ะ ตลาดน้ำบ้านนอกบ้านนอกยินดีต้อนรับ Very nice.
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ดีเจปุ๊สุรสิทธิ์นะฮะในเรื่องของ ดีเดย์ ทีวีนะครับ ตอนนี้ก็ออกอากาศนะฮะช่วงเย็นๆครับสี่โมงจนถึงห้าโมงเย็นหนึ่งชั่วโมง แล้วก็ไปนู่นเลยครับวันจันทร์นะฮะอีกหนึ่งชั่วโมง พร้อมกับข่าวสาระที่นำมาฝากคุณคุณอีกเช่นเดิมนะครับสำหรับตรงนี้นะฮะดีเจปุ๊สุรสิทธิ์นะครับ ผมเองก็พาคุณมาเที่ยวที่เขื่อนกันนะครับสำหรับแวกบริเวณเขื่อนนี้บรรยากาศดีมากเลยครับ เพราะว่ามีต้นทานตะวันนะฮะ ชาวกรุงเทพมาชอบมาเที่ยวนะฮะหรือว่าเป็นต่างประเทศก็ชอบมาเที่ยวกันเขาบอกว่าที่ลพบุรีนี้มีเขื่อนป่าสักดอกไม้งามทานตะวันนั่นเอง พร้อมกับมีลิงเป็นเพื่อนอีกด้วยนะครับ วันนี้ดีเจโป๊นะครับก็มาที่นี่ตลาด เป็นตลาดน้ำครับคุณผู้ชม ตลาดนะฮะต้องออกเสียงนิดหนึ่งบอกบ้านนอกบ้านนอกนะครับบ้านนอกนะฮะจะจริงหรือเปล่านะฮะแล้วก็บรรยากาศดีหรือเปล่า เดี๋ยวคุณผู้ชมตามดีเจปุ๊มามาพบกับท่านที่เป็นเจ้าของสถานที่นะฮะเป็นเจ้าของที่นี่จะพูดคุยกับคุณได้รู้เรื่องจริง ๆ เลยนะครับ สวัสดีครับพี่ครับ
ครับสวัสดีครับ
พี่เทพ
สวัสดีครับ
จริง ๆ พี่เทพชื่อจริง
อ่าชื่อพงเทพเนตรสว่างครับ
อ๋อพงเทพเนตรสว่าง
ครับผม
นะครับ เป็นคนพัฒนานิคม
เป็นคนพัฒนาตั้งแต่กำเนิดนะ
กำเนิดด้วยแล้วก็ลพบุรีนี้ก็อยู่ตั้งแต่เกิดเลย
ครับผม ครับคุณพ่อก็คนลพบุรีครับ
ลพบุรีเช่นเดียวกันนะฮะเป็นคนท้องถิ่นเลยล่ะครับ
ครับผม เป็นคนท้องถิ่นครับ
เออแล้วแบบ ตลาดน้ำเนี่ย เป็นชื่อตลาดใหม่ใช่ไหมฮะได้ข่าวว่าจวนจะเปิดด้วย เป็นยังไงให้จุดประสงค์
ใช่ครับ อ่าเราทำตลาดน้ำเชิงประยุกต์นะฮะ
ประยุกต์หมายถึงว่า
ประยุกต์จากตลาดน้ำเดิมๆนะครับเพราะของเราไม่ใช่วิถี
อ๋อ ครับ
ของเราไม่ใช่วิถีฮะของเราเป็นตลาดน้ำประยุกต์ ทำขึ้นมาเพื่อรองรับ อ่า นักท่องเที่ยว
แหล่งท่องเที่ยว
ครับอ่าสำหรับชาวลพบุรีเรา นะฮะ
ครับ
ลพบุรีเรานี่ก็ ถามว่าแหล่งท่องเที่ยวก็น้อยมากนะฮะ
ใช่ครับ
นอกจากเขื่อนป่าสักแล้วนอกจากอารยธรรมของลพบุรีแล้ว
ครับ
นะครับแหล่ง จับจ่ายใช้สอย ก็น้อยนะฮะ
ศาลพ่อพระกาฬอย่างงี้นะครับ หรือก็อาจจะมาเที่ยวปรางค์สามยอด อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับเพียงไม่กี่กิโลฮะสามสิบกว่ากิโลเมตร
อืม
นะฮะถึง
ถึงที่นี่เลย
ตลาดน้ำบ้านนอกของเรานะครับ
ครับ ๆ เอ่อ แล้วจริง ๆ แล้วครับ เรื่องของ เอ่อ เป็นยังไงครับ มีพ่อค้าแม่ขาย
อ่าตอนนี้ก็ให้ความสนใจเยอะพอสมควรนะฮะเพราะว่าตลาดเราจะเปิดตัวโครงการวันที่
ครับ
ยี่สิบสอง
ครับ
ยี่สิบสอง ตุลาคมนะฮะ
ครับ จะถึงนี้เอง
นะฮะในปีนี้ฮะที่จะถึงนี้ฮะเราก็จัดงานเปิดตัวโครงการ
ใช่ ครับ
จากทางจังหวัดนะฮะให้ความร่วมมือโดยการจัดโอท็อปของดีเมืองลพบุรีแล้วก็โอท็อปสี่ภาคฮะ
อืม
ก็ถือว่ายิ่งใหญ่ที่สุดนะฮะในในลพบุรีเราเลยในในในช่วงปีนี้ครับ
อ๋อ ของลพบุรีเราเนี่ยเป็นต้นเป็นเอกเลยนะครับ แล้วก็ของภาคต่าง ๆ มาเป็นมาเป็นส่วนที่แบบว่า
ใช่ครับ ส่วนประกอบที่มาช่วยกั้นใช่ครับ
ภาคใต ภาคเหนือ
ใช่ครับ
นะครับ ตะวันออกเขามีอะไรบ้าง อีสานเขามีอะไรบ้าง ก็จะมารวมกันที่นี่นะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
แล้วจริง ๆ แล้วก็แม่ค้าแม่ขายเขาสนใจล่ะ เขาทำไงครับ?
ถ้าสนใจก็ติดต่อเราเข้ามานะฮะทางเบอร์โทรศัพท์แล้วก็
เบอร์ โทรศัพท์อยู่หน้าจอนี้นะครับเบอร์
ครับผม
เบอร์อะไรนะครับ?
อ่าถ้าติดต่อกับผมโดยตรงนะฮะ
ครับ
อ่า เป็นเบอร์มือถือนะฮะศูนย์แปดสอง
ครับ ศูนย์แปดสอง
สองสามหก
สองสามหก
สองศูนย์ศูนย์เก้า
สองศูนย์ศูนย์เก้า นะครับ ก็จะขึ้นให้เป็นประจำเลยนะครับ ระหว่างที่ผมได้นั่งคุยกับพี่เทพ คุณเทพอยู่นะครับ ก็จะได้ทราบรายละเอียด แล้วก็จดเบอร์ได้เลยนะครับ แล้วก็สนใจโทรมาถามรายละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
ได้ครับ
นะครับ แล้วจริง ๆ ไฮไลต์คือยังไงครับ?
ไฮไลท์ของเราจะนำเสนอของจังหวัดฮะ
อ๋อ
ไฮไลท์ของเราไม่ได้อยู่ที่ตัวโครงการ
ครับ
นะครับโครงการของเราเนี่ยถ้าถามว่า
ครับ
จุดเด่นของโครงการเนี่ยเราคือสวนอาหาร
อืม
สวนอาหารเราจะอยู่บนหน้าผา
ครับ
มองเห็นบรรยากาศนะฮะเห็นน้ำ
อื
น้ำเราจะไม่มีพาณิชย์เลยนะครับเราจะให้เป็นบรรยากาศที่สดชื่นนะฮะได้มาหนุนชมบรรยากาศของบ้านนอกนะครับ
ม อ๋อ ครับ
อ่าอันนี้คือจุดเด่นของโครงการส่วนไฮไลท์เราจะใช้จังหวัดเป็นไฮไลท์
จังหวัด
นะฮะรองรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติและไทยในประเทศด้วยนะครับโดยการทำอารยธรรมของลพบุรี
อื
นะครับแหล่งเรียนรู้ต่างๆนะฮะของลพบุรีเราอาจจะเป็นไข่เค็มดินสอพอง
ม แหล่งเรียนรู้ ครับ
อ่าทำการทำดินสอพองการตัด
อ๋อ
ต่อกิ่งมะม่วงนะฮะเกี่ยวกับการเกษตรซึ่ง
อืม ๆ
อำเภอพนานิคมผมนี่ ถือว่า งัวนมระดับหนึ่งนะฮะของประเทศนะครับ
ใช่ ใช่ครับ
งัวนมนี่ถือว่าเป็นหน้าเป็นตาของชาวอำเภอพัฒนานิคมเลย
ไม่ใช่บอกว่ามาที่พัฒนานิคมแล้วมา
นะครับ
เอ่อ มีแค่ดอกทานตะวัน
ใช่ครับ
นะครับ
มีแหล่งเรียนรู้ต่างๆอีกเยอะแยะครับมีมากมายแต่ทีนี้เรายังไม่ได้นำเสนอกัน
เยอะ ที่ ยังนำเสนอใช่ครับ
ครับ
แล้วก็จริง ๆ แล้ว เอ่อ คุณเทพก็ต้องการมาไว้ที่ตรงนี้เลย
ใช่ครับเราจะเอามารวมไว้ตรงนี้แล้วก็นำเสนอให้กับนักท่องเที่ยว ได้รู้ว่าเอ่อ
อืม
น้ำนมที่นี่นะฮะมีคุณภาพจริงๆนะครับแล้วก็สู่ต่างประเทศนะครับผลิตจากอำเภอพัฒนานิคมนี่ถือว่าผมว่าน่าจะมากกว่าอำเภอมวกเหล็กนะฮะ
อืม ครับ ครับครับนะครับก็เป็นสิ่งที่ไฮไลท์ของคนที่มาแวะเวียนเยี่ยมที่นี่นะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ได้ติดไม้กับมือติดมือกลับบ้าน
ใช่ครับ
นำไปฝาก และก็
ก็ฝากฝากไปถึงสถาบันนะฮะการศึกษาต่างๆ
ครับ
อ่าไม่ว่าจะเป็นกรมอาชีวะหรือสามัญนะครับ
ครับ
อ่าเราก็จะมีกิจกรรมแหล่งเรียนรู้เกี่ยวกับการเกษตรเกี่ยวกับบ้านนอกบ้านนอกของเราเนี่ยนะฮะอ่าอาจจะเป็นเครื่องจักสานการประดิษฐ์ งานหัตถกรรมต่างๆนะครับก็จะเป็นแหล่งเรียนรู้ของชุมชนนะฮะเราจะนำเสนอครับผม
อืม อืม ครับนะฮะก็ฝากประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับเอ่อ กรมศึกษานะฮะที่จังหวัดลพบุรีของเรา
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับอยากจะมาแสดงกันที่ตรงนี้ก็ได้
ได้ครับได้ครับ
ใช่ไหมฮะ แล้วก็อยากจะนำเสนอเรื่องที่คุณไม่ได้เสนอเลยก็ได้
ใช่ครับ
นะฮะพร้อมกันนั้นก็ได้เป็นความรู้ของนักศึกษานะครับ
ใช่ครับ
สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเขาเรียกว่าให้ได้รู้จัก จังหวัดลพบุรีมากขึ้น
ใช่ครับจะได้รู้จังหวัดลพบุรีมากขึ้นนะฮะ
ครับเพราะว่าบางท่านก็ยังไม่รู้เลยนะฮะ
พอดีผมอาจจะอ่าฝากบอกกับนักท่องเที่ยวนะฮะที่กำลังเดินทางที่จะมาชมเราตั้งแต่เดือนปลายเดือนตุลาเป็นต้นไปเนี่ยนะฮะ
ครับครับ
โครงการของเราจะเสร็จประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
แปดสิบแล้ว
อ่าใช่ครับเพราะว่าเราก็จะเสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ก็จะเป็นปีอาเซียนอ่าเป็นปีอาเซียนนะครับที่เราเร่งทำการเปิดก่อนนี้เพราะว่าเราต้อนรับเทศกาลทานตะวันนะฮะเราก็สามารถเที่ยวได้แล้วฮะเที่ยวได้แล้วแม่ค้าเราก็พร้อมนะครับหมายถึงว่าโครงการด้านล่างที่ผมนำเสนอไว้ว่าเป็นแหล่งเรียนรู้ที่ครบสมบูรณ์แบบ
ก็น่าจะเป็นปีหน้าปีหน้า อ๋อ ใช่
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะเป็นปีหน้านะครับ
อืมนะฮะจะสมบูรณ์จริงๆก็ปีหน้าชัวร์
ใช่ครับใช่ครับ
ตรงกับอาเซียน
ใช่ครับตรงอาเซียนเลย
นะฮะเป็นการต้อนรับเลยนะครับ
ใช่ครับ
ที่สำคัญที่สุดนะฮะพ่อค้าแม่ขายของเราก็พร้อม
พร้อมฮะ
ที่จะนำเสนอนะฮะ
พร้อมครับพร้อม
และก็ที่สำคัญที่สุดก็คือที่พักก็ไม่ใช่ยากเย็นเพราะว่าอยู่ใกล้เมืองนะฮะ
ใช่ครับ ที่นี่เรามีรีสอร์ทเยอะมาก
โอ้
อำเภอพระนานีมีรีสอร์ทเยอะมาก
<laughs> ล้อมรอบเลย
ชาบล้อมรอบจริงๆนะฮะอยากเชิญชวนนักท่องเที่ยวนะฮะมามีที่เที่ยวที่พักที่กินนะครับ
ครับ ที
เอ่อ่
เที่ยวเราก็ล้อมรอบสำหรับที่ตรงนี้นะฮะบ้านนอกบ้านนอกเนี่ยเราจะมี ที่น่าสนใจจุดจุดจุดน่าสนใจ
ใกล้เคียงใช่ไหมฮะ
ครับเป็นเป็นจุดที่แบบว่า ถ่ายรูปแล้วโอเชอะไรเงี้ยฮะ
อ๋อ ในบริเวณของบ้านนอกเราใช่ไหมฮะ
มีมี ครับผมตลาดน้ำเนี่ยฮะ
เราทำทุกย่างก้าวนะฮะที่เป็นจุดถ่ายรูป
คือ
ทุกก้าวตั้งแต่ทางเข้า
คุณเดินเข้ามาเลยคุณก็แชร์ได้เลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะฮะ
พอดีว่าปลายเดือนตุลาเนี่ยลิงยักษ์ลิงใหญ่ที่สุดในโลก
โอ้
นะครับ
นะครับ
เป็นคอนเซปต์ของเรานะฮะลิงเก้าขา
ใช่ใช่ อื มอ๋อลิงก้าวขาด้วย
นะฮะ เก้าเมตรเก้าขา
มีความหมายไหมฮะ
อ้าวมีความหมายแน่นอนครับ
เนาะ
เดี๋ยวรอติดตามอีกทีหนึ่ง
<chuckles>
นะครับสูงและก็ใหญ่ที่สุดในโลก
ครับ สูงแล้วก็ใหญ่และก้าวขา
ใช่ครับ ใช่ครับ
ด้วยนะครับ เป็นสิ่งที่ไฮไลท์ก็ว่าได้
ครับเป็นจุดเด่นของของหน้าโครงการเราเลย
ครับ
หน้าโครงการเราเลยนะฮะ
คุณผ่านมาปุ๊บนี่จะไปเขื่อนป่าสักปุ๊บแหวะปุ๊บนะฮะด้านขวานี่ก็เห็นปั๊บ
ครับ เรามีเนื้อที่ เจ็ดสิบห้า ไร่นะฮะ เป็นตลาดน้ำผมว่าตลาดน้ำแห่งแรกด้วย
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
ที่ใช้เนื้อที่เยอะขนาดนี้นะครับ
ฮะใช่ คือสามารถที่แบบเรียนรู้ไม่รู้จบนะฮะ แล้วก็สิ่งที่สำคัญก็เป็นความสบายใจไม่รู้จบ
เราตอบโจทย์นักท่องเที่ยวว่ามาครั้งเดียวต้องมาอีก
โอ้โห
นี่ครับ ต้องมาอีกแน่นอน
ต้อง ต้องติดใจว่างั้นเถอะนะครับ
ต้องติดใจแน่นอนครับ เพราะเรามีศูนย์สปานะฮะเป็นสปาสมุนไพรร้อยแปด
โอ้ ครับ
นะครับสำหรับผู้สูงอายุ
ครับ
สำหรับคนที่สุขภาพไม่ดี
ครับ
นะครับ อันนี้เราได้สูตรมาจากวัดหลวงพ่อท่านกระบอกนะฮะ
อืม
ท่านให้สูตรเรามาแล้วเราก็ทำโรงสปามาตรฐานนะฮะ ใช้คำว่ามาตรฐานเลยนะครับรองรับทัวร์ไทยและเทศได้แน่นอนพันเปอร์เซ็นต์
อืม มีโรงสปา ครับ ถ้าเกิดต่างประเทศก็มาก็มาเที่ยวที่ลพบุรีนะฮะก็จะคุ้มมากนะฮะ
ครับ ครับ
เพราะสปาพวกนี้เป็น เอ่อเขาเรียกว่าดูแลบำบัดให้กับผู้ที่มีโรคภัยไข้เจ็บอีกด้วย
ใช่ครับ
ก็ที่นี่นะฮะก็เป็นบ้านอีกหลังหนึ่งเลย
ใช่ครับ
นะฮะไว้แบบนอนคอยบำบัดคอยนวดคอย เป็นอย่างนั้นเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ก็มีคุณลุงคุณป้ามาคุณพ่อคุณแม่มา
อืม
คุณลูกก็มีที่พักผ่อน
ครับ
นะฮะ
ครับ
คุณพ่อคุณแม่ก็ได้บำบัดอะไรไป
ครับ
นะครับ ผมรับรองว่าเราตอบโจทย์นักท่องเที่ยวได้ครบนะฮะ
ค่อนข้างจะชัดเจน
ชัดเจนจริงๆฮะที่นี่
เป็นเป็นแห่งแรกเลยที่ลพบุรีป่ะครับ
ถามว่าเป็นแห่งแรกไหม น่าจะเป็นแห่งแรกนะฮะแห่งแรกเลยนะฮะ
น่าจะเนาะ
เพราะว่าเราเราคิดไปเที่ยวทุกที่นะฮะ
อืมครับ
ก็อยากจะเอาเอาเอาข้อเสียของทุกที่มาแก้ที่เรา
ครับ
นะครับ เพราะนั้นที่อื่นมีสวยของเราจะไม่ทำ เราจะทำสไตล์ของเรานะฮะเป็นบ้านนอกอีกหนึ่งสไตล์
อ๋อ อืม ครับ อืมจริง
นะครับ แล้วก็อยากจะนำเสนอเรื่องภาษาพูดนะฮะของลพบุรีนะครับ
ครับ
ผมก็จะเตรียมไว้อย่างภาษาพูดบ้านผมเนี่ยจะเอกลักษณ์คือไทยเบิ้ง
ไข่บึ้ง
คนโคกสลุงมีภาษาพูดที่เป็นเอกลักษณ์นะครับ
เหมือนบ้านหมี่ไหมฮะ
บ้านมีผมก็จะนำเสนอให้กับนักท่องเที่ยวเหมือนกัน ใช้ลาวพวนบ้านมีนะครับสามสามภาษาที่ผมจะต้องนำเสนอก็คือมอญนะครับ
อ๋อ อืม
ของบางขันหมาก
บางขันหมากที่ลพบุรีเรานี่นะฮะ
นะฮะ ลพบุรีใช่ครับ
ก็เป็นจุดเด่นเหมือนกัน
ก็เป็นจุดเด่นของภาษาของลพบุรีเรา
เขาเรียกว่า
อันนี้คือไฮไลท์ของลพบุรีจริงๆ
เขาเรียกว่าเอาพื้นถิ่นของแต่ละท้องที่
นะครับ ใช่ครับ
นะฮะ มานำเสนอ present ให้คุณได้รู้ว่าคนลพบุรีของเราเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะพูดลาวได้อย่างเดียว
ใช่ครับ
นะฮะ จะพูดไทยได้อย่างเดียว แต่สำเนียงนะฮะก็แตกต่างกันไป
ก็แตกต่างกันไป
แต่จริงๆก็เป็นภาษากลางภาษาไทยของเรานะครับ
ครับ ก็จะฝากพี่น้องชาวลพบุรีนะฮะ
ครับครับ
พี่น้องชาวลพบุรีช่วยกันนะครับเพราะว่า บ้านเรานี้นะฮะเงียบในเรื่องการท่องเที่ยวมานานแล้ว นะฮะ การที่จะส่งเสริมให้จังหวัดลพบุรีมีรายได้เข้า เรื่องการท่องเที่ยวเนี่ย ผมว่าจุดขายของลพบุรีเราก็มีหลายที่
ครับ
นะครับ จะเป็นในเมืองนะฮะ
ครับ
พระราชวัง
ครับ
หรืออาจจะเป็น เขาวงพระจันทร์
ครับ
นะฮะแล้วก็มาที่เขื่อนป่าสัก
ครับ
นะฮะเอกลักษณ์ของลพบุรีของเราเนี่ย โดดเด่นก็คือทุ่งทานตะวัน
ครับ
นะครับในช่วงนี้ทุ่งทานตะวันเนี่ยก็อยากจะให้คนลพบุรีเนี่ยเชิญชวนพี่น้อง จังหวัดอื่นๆนะฮะ
อืม
ได้เข้ามาเที่ยวกันมามาชมกันดีกว่านะฮะ ลพบุรีเราแพ้สระบุรีไปแล้วเรื่องทุ่งทานตะวัน
รู้สึกว่าจะด้อยนะฮะ
จะด้อยกว่านะฮะปีนี้ขอให้ฟื้นนะครับ
ครับ
ขอให้ฟื้นเพราะว่าทางท่านผู้ว่าท่านกำชับมาเรื่องทุ่งทานตะวันเนี่ยเราต้องเป็นหนึ่งครับลพบุรี นะครับ
จะ เอ่อ ทำวิธีไหนฮะ หมายถึงว่าเราดูแลให้งอกงาม
เอ่อเราทำกันนะฮะช่วงนี้เราจะทำทานตะวันต่อเนื่อง
อืม
แปลงนี้บานแปลงนี้หุบแปลงนี้บานเสริมกันขึ้นมานะครับแล้วก็
อืม
ฝากบอกกับนักท่องเที่ยวที่กำลังจะมาเที่ยวชมนะฮะเพราะว่าทุ่งทานตะวันนี้
ครับ
เป็นไฮไลท์ของลพบุรีนะครับส่วน เรื่องรายได้เข้าของลพบุรีนั้นเนี่ยผมว่าคนลพบุรีน่าจะภูมิใจ
ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นปั๊มน้ำมันอะไรต่างๆมากมายนะฮะ
ทุกถิ่นทุกท้องที่ <chuckles>
ทุกท้องที่ ขายได้ตั้งแต่โอเล่สบู่เลยก็แล้วกันนะฮะ
ใช
ผมยืน่ยันได้เลยว่า ลพบุรีเราช่วงท้ายปีนะฮะช่วงสิ้นปีเนี่ย นักท่องเที่ยวหลั่งไหลกันมามากผมสังเกตจากเขื่อนป่าสัก
อืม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 
นะครับ จากการนับรถนับคนผมทำถนนคนเดินเขื่อนป่าสักมาสามปีนะฮะ ประสบความสำเร็จทั้งสามปีนะครับ
อ๋อครับ
คิวคนจองนอนเต็นท์นี่เยอะมากถึงเดือนกุมภาฮะทุกวันนี้ก็เดือนกุมภานะครับคิวจองเต็นท์นะครับผม
อืม ครับ ขอให้ถึงหน้าไฮแล้วก็หน้าหนาวเข้ามานะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
บรรยากาศจะดีมาก
ใช่ครับ
ที่ใจของคุณเทพนี่ก็หมายถึงว่า ถ้าเกิดทำที่ตรงนี้สำรองปุ๊บเนี่ย เขื่อนป่าสักนะครับ ไปดูได้แทบท้องที่
ครับ
แทบแทบบริเวณแถวนี้เลย
ใช่ครับ
นะครับ เป็นสิ่งที่ดีครับ เพราะว่าเป็นหน้าเป็นตา
ใช่ครับเป็นหน้าเป็นตาแน่นอนครับ
ที่สำคัญที่สุดก็คือท่านนายอำเภอที่นี่ท่านก็คงเชียร์ แล้วก็ท่านผู้ว่า
ใช่ครับ
ราชการจังหวัดลพบุรีนะฮะ ก็บอกว่าให้ทททเข้ามาสนับสนุนด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับ แต่ก็ยังว่านะครับ
อืม
คือขอให้ คุณเทพมาฝากเลยครับ ชวนกันมาเที่ยวเยอะๆชวนมาจับจองสถานที่ชวนมาค้าขายกันนะฮะสิ่งที่ดีได้เกิดขึ้นครับ
อืม ครับอ่าผมก็อยากจะให้พี่น้องชาวลพบุรีพี่น้องท้องถิ่นที่นี่นะครับ ช่วยกันบอกต่อนะฮะขยายกันนิดนึงว่าลพบุรีเราเนี่ยเงียบเหงา มานานนะฮะเรื่องการท่องเที่ยวนะครับผมเคยนั่งประชุมกับสมาคมของผมเนี่ยการท่องเที่ยวของบิ๊กยี่นะฮะ ท่านแคร์เรื่องนี้มากนะครับเพราะว่า ลพบุรีเราเนี่ย จะเป็นเมืองเงียบเรื่องการท่องเที่ยวมานานนะครับ
อืม
ปีนี้ฮะเป็นปีโอกาสทองนะครับที่ลพบุรีเราจะต้องกระเตื้องเรื่องเศรษฐกิจการท่องเที่ยวนะครับอยากจะให้พี่น้องชาวลพบุรีช่วยบอกต่อๆกันไปนะครับว่าเขื่อนป่าสักของเรานะครับก็ พัฒนาเรื่องการท่องเที่ยว เรื่องมุมมองต่างๆขึ้นเยอะนะโดยท่านผอ.เนี่ยท่านก็เล็งเห็นเรื่องการท่องเที่ยวเช่นเดียวกันนะครับแล้วอีกสองปีข้างหน้าฮะเส้นทางจากลพบุรีมาเขื่อนป่าสักไปถึงวังม่วงนะฮะจะมีเขื่อนใหม่ครับเขื่อนมวกเหล็กฮะ แล้วเขื่อนมวกเหล็กจะสวยมากฮะพระอาทิตย์จะตกในน้ำนะครับเส้นทางต่อเนื่องต่อไปคือน้ำตกเกศสาวน้อยนะครับเส้นทางนี้จะเป็นเส้นทางการท่องเที่ยว ต่อไปในอนาคตครับผมยืนยันว่า ตลาดน้ำบ้านนอกบ้านนอกของเราเนี่ย ก็เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจให้กับนักท่องเที่ยว ที่จะเดินทางผ่านมานะครับแล้วมาจับจ่ายซื้อของนะครับเป็นของฝากพื้นเมืองนะฮะเป็นของฝากจาก สถานที่ต่างๆชาวบ้านของเรานะฮะทำมาขายก็ราคาไม่แพงครับคำว่าบ้านนอกคือไม่แพงนะครับแต่บ้านนอกของเรามีสไตล์นะครับเรามีสไตล์อยากจะให้มาสัมผัสดูนะอยากให้มาสัมผัสดูนะครับเราจะเปิดโครงการกันวันที่ยี่สิบสองตุลาคมนะครับนี้นะฮะช่วงเปิดโครงการเราจัดห้าวันห้าคืนนะครับมีคอนเสิร์ต นะฮะอยากให้พี่น้องไปเที่ยวชมและภาคกลางวันเรามีกิจกรรมนะครับแหล่งเรียนรู้ต่างๆจาก วิไลต่างๆนะครับแล้วก็กรมสามัญต่างๆในเขตอำเภอพนานิคมนะครับและการแสดงพื้นบ้าน นะฮะที่ ท้องถิ่นเขารวมตัวกันที่จะมาจัดการแสดงตรงนี้นะฮะฝากไว้ด้วยนะครับฝากไว้ด้วยครับขอบคุณครับ
<laughs> นะครับ คุณผู้ชมครับนะฮะตอนนี้กำลังชมดีเดย์ทีวีอยู่นะครับ ผมก็ได้พูดคุยกับคุณเทพนะฮะพี่เขาบอกว่าจริงๆแล้วเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นแบบธรรมชาติบ้านนอกบ้านนอกนี่คือธรรมชาติแท้ๆและก็จริงๆด้วยมาเที่ยวแล้วก็เก็บเกี่ยวความสบายใจกลับบ้านได้นะฮะพร้อมกันนั้นยินดีต้อนรับนะครับ เริ่มนะครับวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมนี้นะฮะสำหรับงานนี้เป็นงานใหญ่ครับและที่สำคัญที่สุดนะฮะอยากจะให้คุณคุณนะฮะบอกเพื่อนๆบอกพ่อแม่พี่น้องนะครับชวนกันอยู่จังหวัดไหนจังหวัดไหนก็มาที่ลพบุรีเรานะครับ มีตลาดแห่งใหม่ตลาดน้ำนะครับดูกันนะฮะว่าของเราอ่ะไม่ใช่แบบมีตลาดน้ำแบบดั้งเดิมเหมือนของทั่วๆไป แต่เป็นตลาดน้ำยุคใหม่ฮะที่สำคัญเน้นเรื่องความ ธรรมชาตินะฮะเน้นเรื่องของความเป็นบ้านนอกนะฮะและที่สุดนะครับคือราคาสินค้าไม่ได้แพงแต่อย่างไรมาแล้วก็จะพบความสบายใจกลับบ้านนั่นเองนะครับที่สำคัญนะฮะเบอร์โทรนะครับจดเอาไว้นะครับพูดคุยกับคุณเทพยินดีต้อนรับนะครับ
ครับผม
ค่ะถ้าเกิดใครมาก็มาแวะปุ๊บก็นะครับมาดูกันนะฮะว่าจริงๆของเรานะฮะถึงจะยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม
ใช่ครับ
นะฮะ อาเซียนปุ๊บเข้ามาถึงปีหน้าปั๊บนะฮะรับรองได้ทั้งชาวต่างชาติแล้วก็คนที่อยู่ที่จังหวัดลพบุรีด้วยนะครับมีโอกาสนะครับดีเจปุ๊ก็จะมาเป็นซีรีส์นะครับต่อเนื่องกันนะฮะมาดูความเคลื่อนไหวนะครับของลิงตัวใหญ่ที่สุดนะฮะพร้อมกับความสวยงามธรรมชาติที่สุดอีกด้วยนะฮะจะนำเสนอกันไปเรื่อยๆเป็นหน้าตาของชาวจังหวัดลพบุรีของเรานะครับ
ครับผม
ครับมีโอกาสมาพูดคุยกับพี่เทพอีกครับและที่สำคัญที่สุดก็ขอฝากคุณคุณเอาไว้ด้วยนะฮะอย่างไรก็ดูทีวีเรื่องนี้แล้วก็เป็นเรื่องใหม่แล้วก็ที่สำคัญนะฮะแวะมาปุ๊บ แวะปั๊บเลยนะครับที่ พัฒนานิคมนี่เองนะฮะไม่ไกลจากที่ลพบุรีเท่าไหร่แล้วก็ที่กรุงเทพก็ไม่ไกลนะฮะ
ไม่ไกลฮะ
เพราะว่ามันมีเส้นทางสาย
จากกรุงเทพมา
นอก
หนึ่งร้อยสี่สิบสอง โลครับ
อืมนะครับ
ถึงตลาดเราทันทีครับ
เพราะว่ามาทางสายนอกนี่ก็เป็นสาย เพชรบูรณ์
เพชรบูรณ์หล่มสักครับ
นะครับสายนี้ก็มาแวะได้
แวะได้เลยครับ
นะฮะโอเคนะครับมีเรื่องราวที่ดีอะไรอีกก็เดี๋ยวมาพูดคุยกับคุณคุณต่อนะครับโอกาสหน้าเดี๋ยวจะมาพบกับคุณเทพใหม่นะครับพร้อมในเรื่องราวที่ดีๆนำเสนอคุณคุณครับผมขอบคุณคุณเทพมากครับขอบคุณมากครับ
ครับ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 
ยามลมหนาวพัดโบกโบยโชยชื่น เหล่า สกุล ร้องรื่นรม หมู่ดอกไม้
To Banok Floating Markets. Uh, welcome all tourists and foreigners alike. Uh, bring your friends and family for a fun-filled day. Welcome to ตลาดน้ำ บ้านนอก บ้านนอก Lopburi, Thailand. สวัสดีค่ะ ตลาดน้ำ บ้านนอก บ้านนอก ยินดีที่ต้อนรับ
好，欢迎来到水上市场。สวัสดีค่ะ ตลาดน้ำปานงปานอยินดีต้อนรับ Very nice.
Yes.